อ้าว
อาเจครับแคปซูลแรกครับป้ายไหนดี
บิ๊กก้าบิ๊กก้า
บิ๊กก้าจะออกมาเป็นใครหนึ่งสองสาม
อ้าว อู้
แคปซูลที่สองป้ายไหนดี
เอเซ่อะ
เอเซ่
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ที่ฮอปเบเบ้ ที่ฮอปตาลาลาที่ฮอปเบเบ้
เชิญครับ แคปซูลต่อไปแคปซูลที่สาม
เอา แอล เอ แอล เอ แอล เอ
จักรยาน แอล เอ เท่ถึงใจสไตล์อเมริกัน
หนึ่งสองสาม
สอง
อาเจครับแคปซูลที่สี่ป้ายไหนดี ดอกบัวคู่
ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ Fresh and Cool
แคปซูลที่สี่เป็นของใคร แคปซูลที่ห้าครับป้ายไหนดี แท็กซี่ครับแท็กซี่
เว็บซี่คาวอช
แคปซูลที่ห้านะครับจะเป็นของใคร แล้วมาถึงแคปซูลสุดท้ายแคปซูลที่หกครับป้ายไหนดี
กลางๆเอาโตโต้ครับโตโต้
ชุดเครื่องนอนโตโต้สัมผัสใหม่แห่งการนอน
แคปซูลที่หกแคปซูลสุดท้ายนะครับเป็นใคร
โดนโดนละล่า โดนโดนละล่า ไปเลยค่ะเข้าประจำที่เลยนะคะอ้าวพี่เท่
แปะไหวเปล่า
เข้าไปแล้ว อ่า เข้าประจำที่กันเรียบร้อยแล้ว พร้อมนะคะวันนี้แคปซูลกันระเบิดด้วยกันถึงสี่แคปซูลนะคะเริ่มจากแคปซูลแรกนะคะนับพร้อมกันหนึ่ง สองสาม เบาสาวเบาสาว สาวก็ รอดพ้นจากอันตรายจากแคปซูลโอ้ มาดูเฉลยดูเฉลยนะคะ แคปซูลที่ระเบิดก็คือสองสามห้าหกนะคะอ้าววันนี้นะคะคุณอาจิรศักดิ์นะคะก็รับไปเลยเครื่องซักผ้าอีฟอีฟผู้นำบริการหลังการขายแห่งแรกและเบอร์ฮอตไลน์หนึ่งหนึ่งสี่สองเรียกอีฟตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะเราห่วงใยไม่เคยหลับมอบให้คุณอาค่ะ